สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ มาอยู่กันในคลิปรัสเซียนะครับ ประจำวันพุธที่หนึ่งธันวาคมนะครับ รัสเซียเมื่อคืนสามมาสามหลักร้อยมาสามวิ่งสามรอดนะครับ ขาจอต้องขออภัยครับ ก็ ลุ้นกันต่อเนาะลุ้นกันต่อแล้วกันครับสามหกไปคู่หน้าแฮ่ๆเสียดายครับเสียดาย ก็ยังไงก็ฝากไว้ในใจเธอครับ วันนี้ใครถูกหวยรัฐบาลก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ไม่ว่าจะถูกเลขอะไร ถูกเลขของใครครับ ก็แสดงว่าท่านดวงดีเนาะ ก็ หรือท่านใดผิดหวังจากรัฐบาลมาเล่นหุ้นก็ ลองดูครับลองดูลองดูแล้วกันนะครับ รัสเซียวันนี้เด่นสุดเก้าครับเด่นสุดเก้า รัสเซียออกผลยี่สิบสามอ๋อยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบสองให้สามนาทีครับ ห้าเก้า เก้าศูนย์ห้าเก้าเก้าศูนย์ เจ็ดเก้าหนึ่งศูนย์ แปดเก้าสองศูนย์นะครับแปดเก้าสองศูนย์ หกเก้าหกเก้าก็สวยหกเก้าก็สวยนะครับ หกเก้า ถ้าไม่เหลือเบ้ากว่าแรงติดหกเก้าไปหนึ่งหางครับ ร้อย มัดสามครับร้อยมัดสาม โอเคครับก็มาลุ้นกันครับสำหรับ รัสเซียเนาะสามรัฐเมื่อคืนนี้ สามรัฐเมื่อคืนนี้อังกฤษเด้งบนล่างนะครับอังกฤษสี่ห้า สี่ห้าศูนย์ห้า เยอรมันแตกสามตัวสองวันติดก็ถือว่าพอกลุ้มกลิ่มเนาะแล้วก็ลุ้นต่อค่ำคืนนี้แล้วกันครับสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันในอังกฤษและ เยอรมันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับผม